ว้าว มาอีกแล้วนะครับ ว้าวอีกแล้วนะฮะสำหรับแม่วันนี้นะครับทำตามสาบานนะครับ ไม่ใช่ครับทำตามสัญญานะครับสำหรับเมื่อวานที่ผมบอกไว้ว่าผมจะ รีวิวรถ Kia EV5 คันนี้รอบคัน เพราะว่ามีสิ่งที่น่าสนใจหลาย ๆ คนที่อยากจะดูมันค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็เท่าที่ผมเห็นนะอันดับแรกสะดุดตาตั้งแต่ตอนดีไซน์ของเขาเลย สวยงามนะ สวยงาม สวยงามเลยอะรถเกียร์รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ ส่วนที่เห็นแล้ว เป็นจุดเด่นนะครับ แล้วก็ทำให้การตัดสินใจที่จะซื้อเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ จะบอกเลยว่าเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องของการเคลือบแก้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยผมอยากจะรีวิวคันนี้เลยครับไลฟ์สดเลยนะครับ ให้หลายๆคนได้พูดได้เห็นกัน ข้อมูลอะไรยังไงที่ผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับ อยากรู้ข้อมูลที่แท้จริงเปิดดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาดูกล้องหน้าก่อนนะกล้องหลังตอนนี้ก็คือว่าในส่วนของ Kia EV5 คันนี้นะครับรถไฟฟ้า 100% เป็นรถอเนกประสงค์นะเป็นรถครอบครัวนะครับ ไม่ได้เป็นรถตู้นะ ดูทรงคล้ายๆรถตู้แต่ไม่ใช่นะฮะออกจะเป็นทาง SUV เสียมากกว่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องโดยสาร แต่ก่อนอื่นภายในห้องโดยสารผมพาไปดู รอบคันก่อนนะครับสำหรับคันนี้รอบคันกันในห้องนะ รูปลักษณ์สวยงามนะมากๆครับ ไฟ LED นะครับเนี่ยเป็นรูปตัว C สวยงามนะ อุ้ยไฟดับพอดีเลยนะครับ เอาออกเลยโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ เอาคันนี้ออกกันนะครับแม่ ขอบคุณจริงๆ ดับพอดีไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเปิดเบรกเกอร์ ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอารถเกียร์คันนี้ออกไปโชว์ข้างนอกนะครับ พร้อมๆกันนะครับ คัดเอาตัวนู้น ทำสับเป็นปะ สับเป็นไหม นไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ก็ได้ <laughs> ตัวนี้เสร็จยังอ่ะ เสร็จแล้วใช่ป่ะไม่ได้ทำก็ทำมันก็ได้ เหลือแต่แค่ โอเคผมโอเค ได้ เกิดเหตุการณ์ไฟดับที่ร้านเล็กน้อยนะครับไม่เป็นไร นะครับ นี่ พามาดูพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับ แม่มันเป็นรถอีกหนึ่งคันนะที่หลายๆคนไปดูในมอเตอร์โชว์แล้วก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กับตัวรถมากแต่ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมอยู่ใกล้มากนะครับใกล้ตัวรถมากๆนะครับจะได้เห็นว่าตอนนี้ตัวรถเนี่ยสวยงามขนาดไหนนะฮะ มาพามาดู โอเคพอ ตอนนี้นะพาในส่วนนี้เดี๋ยวผมวางงานลูกค้าลูกน้องแป๊บหนึ่ง ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวไปปิดไฟในห้องให้เรียบร้อยใช่ป่ะแล้วก็ปิดไฟหลอดหนึ่งค่อยสับเบรกขึ้นมา โอเคตอนนี้พามาดูอันดับแรกเลยนี่คือพวงมาลัยไม่ใช่พวงกุญแจสวยงามนะน่ารักนะครับ เหมาะมากกระทัดรัดจริงๆนะครับมีแค่นี้นะฮะ ตาเดียวกันกับตัวรถนะครับพาดูตัวรถรอบๆเมื่อกี้ดูข้างในแล้วก็ว่างามมาข้างนอกก็งามมากๆเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะครับเคลือบแก้วใน step Alpha graphene นะฮะก็เป็นการเคลือบแบบ2 coat นะครับ double layer ใช้เวลาในการทำประมาณ1วันถึง2วันนะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ผมจะพามาดูความสวยงามรอบๆคัน นี่หนึ่งเลยที่ชอบก็คือในส่วนของประตูมือจับถ้าไม่ได้กด นะมันก็ไม่เปิดขึ้นมาตึ้งนองนี่นะครับเก็บรายละเอียดได้สวยมากนะครับผมเปิดให้ดูนิดน้อย ภายในหรูหราสีเบจนะครับ สีนี้ถามว่าเปื้อนง่ายไหมถ้าคนใส่ยีนก็จะมีการเปื้อนได้บ้างแต่ก็สามารถฟอกได้เพราะมันเป็นหนังนะครับ ในส่วนของตัวนี้นี่ก็จะมีที่วางแก้วนะครับที่ชาร์จโทรศัพท์ที่ชาร์จ กุญแจที่วางโทรกุญแจนั่นเองนะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเล็กน้อยอันนี้ผมไม่แน่ใจเปิดได้หรือเปล่านะครับนี่ไม่รู้ลูกค้าล็อกหรือเปล่า น่าจะล็อกนะมันน่าจะล็อกได้นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ห้อยของนะครับห้อยของเนี่ยตรงนี้ที่ห้อยของเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เลยนะฮะ แอร์ปรับแอร์หน้าจอยาวๆเหมือนรถ BMW รุ่นใหม่ น่าจะประมาณ 27-29 นิ้วประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูฝั่งนู้นนะ นี่พามาดูข้างในให้สวยงามช่วงแอร์ใช้ง่ายนะผมว่าอย่างเงี้ยใช้ง่ายผมเคยเจออยู่รถหญิงยี่ห้อหนึ่งที่มันปรับไม่ได้ต้องไปปรับที่หน้าจออ่ะก็คือ งงอ่ะนะฮะแล้วก็ตัวนี้ มีทั้ง อุ่นเบาะแล้วก็เป่าลมที่เบาะด้วยนะครับอันนี้ก็จะเย็นหน่อยอันนี้ก็จะอุ่นนะครับ พามาดู นี่มือจับเป็นสีนะแต่เป็นสีแบบโครเมียมหน่อย แล้วก็มีลายแบบ คล้ายๆกับ rose gold นะครับ หาลุงหลังข้างหลังถือว่าค่อนข้างกว้างนะฮะค่อนข้างกว้างๆเลยทีเดียวนั่งแบบสบายๆไฮไลท์ของไอ้รถคันนี้คือนี่ที่ผมบอกเนี่ยคือ ตู้เย็นนะฮะมีทั้ง แก้วเย็นและแก้วร้อนนะครับแต่ที่ผมชอบก็คือตรงนี้เลยนี่มันจะมีตู้เย็นที่วางไว้ข้างในตรงนี้เย็นนะครับสามารถใส่เบียร์ได้ประมาณ 2-3 กระป๋องนะฮะ เย็นๆเลยนะครับ ก็จะเป็นตู้เย็นแล้วก็มีที่วางนี่ชอบมากเลยอันนี้น่าจะเป็นที่วางกระเป๋าใครที่มีกระเป๋าสะพายก็จะคล้องตรงนี้ได้เลยอย่างผมมาใช้นะครับนี่ นี่ครับเหมือนบนเครื่องบินเลยนะครับตรงนี้มีที่วางจานช้อนส้อมนะฮะเอาไว้เรียนหนังสือเอาไว้เครื่องบินนะครับก็ถ้าจะ land in ก็ต้อง นะวีวออีกรอบหนึ่งนะวีวออีกแล้วเราจะมีเนี่ยตลอดเลยนะครับถ้าเราผมไลฟ์สดเมื่อไหร่นะจะมีวีวอมาตลอดเครื่องเสียงนะฮะให้มากับ Harman Kardon นะครับ อันนี้นะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่ที่วางแก้วเหมือนกันที่วางแก้วที่วางขวดแต่เขาบอกห้ามวาง อะไรที่มันไม่มีฝานะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันจะหกนะฮะ ชิ้นส่วนตรงนี้เป็นแบบเงานะครับตอนนี้แปะที่แปะกันรอยไปแล้วนะครับ ไปดูเรื่อยๆนะแล้วก็มาดูข้างหลังตรงนี้ด้วยนะ นี่ครับสัญลักษณ์แห่งความเงานะครับ เราขอเปิดประตู คือประตูเนี่ยมันสามารถเปิดได้ทั้งรีโมทแล้วก็กดนะครับแล้วก็ที่จริงเนี่ยสามารถใช้การ kick off ได้ด้วยก็คือเตะ บริเวณจุดของเขานะครับที่ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะสังเกตนะเห็นปะ ก็สามารถขึ้นไปนอนได้สบายๆ หนึ่งคนเลยนะครับ แล้วก็มีที่วางของหลายๆอย่าง โอเคเลยทีเดียว นี่มาดูกันนะครับตรงนี้สามารถเปิดเป็น 60-40 นะครับสามารถเปิดยาวไปได้ก็นอนยาวได้เลยน่าจะเป็นรถแคมป์ได้ดีนะครับแล้วก็มีเพราะว่าดูจากสังเกตนะตรงนี้จะมีไฟ 220 นะครับเพื่อเอาไว้ใช้กับ อุปกรณ์ไฟฟ้าหลายอย่าง ใช้ได้เลยทีเดียวเหมือนเดิมครับเราจะไม่ คือจะเตะอยากเตะแหละไม่รู้เตะแล้วมันจะลงมาหรือเปล่าแต่ผมว่าผมไม่เตะดีกว่าผมกดเลยจบๆนี่ ปิดมาแน่นอน นะ เพราะเราไม่ได้ใช้เขาประจำนะครับไม่รู้จังหวะเขานะครับพามาดูงานอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้คงเหมือนฝั่งนู้นนั่นแหละนะครับ ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ไอ้ตรงที่วางถาดเนี่ยจะไม่มีไม่เหมือนฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะมีที่วางถาดจะมีถาดที่วางของจะมีที่วางถาด ฝั่งนี้นี่แต่ประตูมือจับตรงนี้จะมี กุญแจเอาไว้ให้เสียบด้วยเพราะว่ามันไม่ได้มีไว้กันฉุกเฉิน นะนี่ชอบบริเวณนี้มากเลยเวลาเปิดมาเนี่ยเบาะเขาจะปรับ มาให้เรา ขึ้นได้ง่ายขึ้นเป็นทั้งเกียร์ทั้งเล็กซัสเนี่ยจะเป็นนิสัยประมาณอย่างนี้นะครับจะเป็นเกียร์ตัว รถเกียร์ รถตู้อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้สตาร์เลียพวกเนี้ยทำได้เหมือนกันพวงมาลัย multifunction เดี๋ยวนี้เป็น multifunction หมดแล้วแหละครับมี paddle shift ด้วยแต่ paddle shift พวกนี้มันไม่ได้เอาไว้ ทำให้ความเร็วมากขึ้นนะ รู้สึกจะเป็น cruise นะครับก็ต้องลองใช้ดูเรื่องของการขับขี่คันนี้ผมไม่ได้ลองขับขี่เนาะก็ขอบคุณท่านลูกค้ามากครับที่ให้ขับขี่แต่ว่าผมไม่ได้ไปนะ อันนี้ปรับเบาะ หลายทิศทางมากง่ายๆ1 2 3 4นะฮะ5 6 7 8นะครับตรงนี้ถึงไอ้ตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นบริเวณนี้นี่บริเวณนี้ ไอ้เวลาปรับตรงเนี้ยนะครับอันนี้เบาะเอนเหรอแม่งเป็นไงเนี่ยอยากรู้จังเลย นะครับ อ๋อ ปรับมาข้างหน้านั่นเองอันนี้ปรับข้างหลัง โอเค ดูแล้วตรงนี้น่าจะมีที่พักด้วยนะนี่ที่พักเนี่ยเท่จริงๆนะครับคือสามารถนอนไปได้ทั้งตัวเลยแหละดูแล้ว ออกแบบมาให้นอนเลยนะครับ คันนี้ยังมีนี่ครับสรุปนะครับ panoramic นะครับ สามารถนอนดูดาวได้เลยผมว่าคันนี้มันออกแบบมาให้คุณไปแคมป์ได้แบบสบายใจมากๆนะนี่อันนี้ล้อแบบตัดอากาศรถ aerodynamic นะครับ ผมชอบอีกหนึ่งส่วนนะครับในส่วนของ ตัวไฟฟ้านี่กดปุ่มนี้ ไม่ต้องกดผมชอบตรงนี้มากนี่มาดูนี่ นี่ครับที่เสียบไฟฟ้าอันเบลเลอร์บัตเทอร์เลยกดออกมานี่ ออกมาแบบ smooth นะฮะเหมือนรู้ว่าต้องมีคนกดบ่อยๆจะต้องออกแบบตรงนี้มาให้ดูหรูหรานะครับแล้วเวลาเราเสียบเสร็จชาร์จเสร็จมีทั้ง Type C กับ Type K อะไรของเขาเนี่ยนะเป็นชาร์จไวกับชาร์จธรรมดาแล้วกันนะครับ ชาร์จเสร็จกดปุ่มนี้นี่ โอ้โห ดูดีมีราคาขึ้นมาทันทีนะครับปกติก็มีราคาอยู่แล้วนะครับด้วยราคาเนี่ยผมจำไม่ได้เลยนะว่าราคาเท่าไหร่ไปดูในเน็ตนะครับที่แล้วก็ผมที่ชอบนะสำหรับคันนี้อีกอันนึงก็คือบริเวณคิ้วตรงนี้คิ้วของกระจกมองหลังเนี่ย ดูเป็นโครเมียมมากๆครับสวยงามไม่แน่ใจว่าเป็นโลหะด้วยหรือเปล่าถ้าเป็นโลหะก็จะสวยงามมากๆเลยนะก็เสร็จสิ้นนะครับกับการรีวิวรถนะครับแบบคร่าวๆเลยไม่บอกอะไรรถไม่บอกอะไรสเปคเลยนะครับไปหากันเอาเองผมโชว์ความสวยงามกับความเด็ดดวงนะครับที่สำหรับว่าเราเนี่ยไปเดินมอเตอร์โชว์เราก็จะดูประมาณนี้นะครับแต่ซึ่งถึงแม้ว่า ราคาก็ยังไม่รู้นะครับแรงม้าก็ไม่รู้ขนาดก็ไม่รู้เข้าไปดูแล้วโอเคนั่นคือความรู้สึกของคนซื้อนะครับที่เวลามองเข้าไปแล้วเนี่ยทำไมซื้อวะเนี่ยทำไมถึงซื้อรุ่นนี้ทำไมถึงรุ่นนี้ถึงอยากจะเข้าไปนะครับนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะโอเคเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้เสกรถสวยนะครับ กับรถ Kia EV5 คันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนขอบคุณท่านผู้ชมทั้ง 2,000 คนนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับวันนี้มิกกี้เสกรถสวยสวัสดีครับ